ตอนที่สองลาวาและพายุนะคะ ดีนะครับที่ทางคุณวรุษค่อนข้างที่จะคุยง่าย พวกเราเลยเสร็จงานกันก่อนกำหนดแบบนี้ เลขาของพายุก็พูดขึ้น หลังจากที่คุยงานกับลูกค้าที่เขาใหญ่เรียบร้อยแล้ว จากกำหนดที่จะต้องอยู่ที่นี่5 วันก็เลยกลายเป็นว่าอยู่แค่3 วัน ทุกอย่างก็เสร็จสิ้น พวกเราเลยสบายหน่อย พายุก็ตอบกลับพร้อมกับมองนาฬิกาข้อมือของตัวเอง ว่าแต่คุณพายุจะนอนค้างที่นี่สักคืนไหมครับ แล้วค่อยกลับพรุ่งนี้ เลขาของเขาก็ถามต่อ เพราะยังไงก็จองโรงแรมไว้แล้ว ผมว่าเรากลับเลยดีกว่า คำนวณเวลาแล้วน่าจะถึงกรุงเทพ 3-4 ทุ่ม มันก็ยังไม่ดึกเท่าไหร่ พายุก็บอกกลับมา ส่วนหนึ่งเพราะเขาอยากจะกลับไปเซอร์ไพรส์คนรักด้วย ตอนแรกเขาชวนหญิงสาวให้มาด้วยกัน เพื่อจะได้พักผ่อนหลังจากเสร็จงาน แต่หญิงสาวก็บอกว่าติดงานทางฝั่งของตัวเองเหมือนกัน พายุเลยไม่เซ้าซี้อะไรมาก เมื่อได้คำตอบจากพายุ เลขาของเขาก็บอกคนขับรถให้ขับกลับกรุงเทพในทันที พายุคิดว่าเวลาว่างๆบนรถแบบนี้เขาโทรหาย่าตัวเองสักหน่อยดีกว่า สวัสดีครับ เสียงผู้ชายรับสายทำให้พายุขมวดคิ้วเล็กน้อย แล้วมองเบอร์ที่ตัวเองโทรอีกครั้ง แต่ก็เห็นว่าเป็นเบอร์ย่าตัวเอง นายเป็นใครมารับสายย่าจันได้ยังไง พายุก็ถามกลับทันที พลางคิดแง่ลบว่ามือถือของย่าถูกขโมยหรือเปล่านะ ว่าแต่พายุก็ลืมคิดไปอีกว่าถ้าถูกขโมยจริงๆ ก็คงไม่มีใครรับสาย อ๋อ พอดีย่าจันมือเปื้อนนะครับ ให้ผมรับสายแทน เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ อีกฝ่ายก็ตอบกลับมา พายุก็สงสัยว่าอีกฝ่ายเป็นใครถึงได้เรียกย่าของเขาสนิทสนมแบบนั้น ย่าจันครับ ผมเปิดลำโพงให้นะครับ เสียงของอีกฝ่ายก็พูดขึ้นกับย่าของพายุ ว่าไงพายุ เสียงใจดีจากย่าจันทำให้พายุผ่อนคลายอารมณ์ลงมาได้เล็กน้อย ย่าให้ใครรับสายแทนครับ พายุก็ถามเรื่องที่คาใจ อ๋อ เด็กที่รีสอร์ทนี่แหละ พอดีย่าทำขนมอยู่ มือเปื้อนกดรับสายไม่ได้ เรามีอะไรหรือเปล่า ย่าจันก็ถามกลับ ย่าไว้ใจคนง่ายเกินไปไหมครับ พายุก็พูดเพราะเป็นห่วง เนื่องจากสังคมที่เขาอยู่นั้นค่อนข้างไว้ใจคนได้ยาก ง่ายอะไรกัน คนที่นี่ไว้ใจได้ทุกคนโดยเฉพาะน้องที่รับสายพายุเนี่ย ย่าจันก็พูดออกมาอย่างขำๆ ไม่ได้ตำหนิหลานชายตัวเองแต่อย่างใดนะคะที่ระแวงคนรอบกายของเธอ ครับครับ ผมแค่เป็นห่วง ผมโทรมาคุยเล่นด้วยนะครับ พอดีนั่งรถว่างๆ พายุก็ตอบกลับไป เป็นห่วง แต่ไม่มาเที่ยวหาย่าบ้างเลยเราอะ ย่าจันก็ถามกลับ เพราะพายุไม่ได้มาเที่ยวที่รีสอร์ทร่วม3 ปีได้ จะมีแต่ย่าจันที่ขึ้นไปทำธุระที่กรุงเทพ แล้วไปเจอลูกๆหลานๆบ้าง ผมงานยุ่งนะครับ ไว้ผมว่างๆผมจะชวนพิงค์ไปเที่ยวหาย่านะครับ พายุไม่ตอบ พายุก็ตอบกลับมาแต่ได้รับเสียงเงียบจากย่าของเขากลับ พายุจึงถอนหายใจออกมาเบาๆ เพราะไม่ใช่แค่พีทที่ไม่ชอบพิงค์ ย่าของเขานั้นก็ดูเหมือนจะไม่ชอบคนรักของเขาด้วยเหมือนกัน ถึงจะไม่ค่อยชอบอย่างไร แต่ย่าของเขาก็ไม่เคยพูดจาขัดขวางหรือยุยงให้เขาเลิกกับหญิงสาว ซึ่งพายุก็ไม่เข้าใจว่าทำไมย่าของเขาถึงไม่ชอบพิงค์ ย่าครับ พายุก็เรียกย่าตัวเองด้วยน้ำเสียงอ่อนใจ จะมาก็มาแล้วเหลนย่าเป็นยังไงบ้าง ย่าจันก็ชวนเปลี่ยนเรื่องคุย พายุก็ยอมพูดเรื่องอื่นแต่โดยดี จนผ่านไปครึ่งชั่วโมง พายุถึงได้วางสายไป ขอบใจนะลาวา ย่าจันก็พูดขึ้นหลังจากที่ลาวาช่วยกดวางสายให้กับตัวเอง ไม่เป็นไรครับ นี่ย่าจันให้ผมห่อไส้บัวลอยเลยไหมครับ ลาวาก็ถามกลับ เนื่องจากวันนี้ย่าจันชวนทำขนมบัวลอยญวน หรือที่เรียกว่าขนมบัวลอยไส้เค็มก็ได้ และขนมนี้ก็เป็นของโปรดของลาวาด้วย ห่อเลยลูก ย่าจันก็ตอบกลับ ลาวาเลยนั่งช่วยย่าจันห่อไส้บัวลอยแล้วปั้นเป็นลูกๆแยกไว้แล้ว ช่วงนี้แขกที่ไปล่องแพเป็นยังไงบ้าง ย่าจันก็ชวนคุยไปด้วย มีมาเรื่อยๆครับ เห็นว่ามีคนไปรีวิวในอินเทอร์เน็ต คนก็เลยแห่มากัน ลาวาก็ตอบกลับโดยที่มือก็ปั้นบัวลอยไปด้วย ถ้าวันไหนแขกเยอะถ่อไม่ไหวก็บอกนะ เดี๋ยวสลับคนไปถ่อแทน ย่าจันก็บอกกลับมา ไหวครับย่าจัน สบายมาก ลาวาก็ตอบกลับยิ้มๆ ย่าจันก็พลอยยิ้มไปด้วยเมื่อเห็นรอยยิ้มจากเด็กหนุ่มตรงหน้าที่ตัวเองเอ็นดูเหมือนหลานชายคนหนึ่ง ทุกคนที่รีสอร์ทไม่มีใครมองว่าลาวาประจบย่าจันเลยสักคน เพราะทุกคนต่างเอ็นดูลาวาเหมือนกันทั้งหมด พรุ่งนี้วันหยุดใช่ไหม จะไปไหนหรือเปล่า ย่าจันก็ถามต่ออีก กะว่าจะเข้าป่ากับพี่เสือครับ เดี๋ยวผมไปหาเห็ดโคนมาฝากย่าจันนะครับ ลาวาก็พูดขึ้น เพราะช่วงนี้เห็ดโคนกำลังออก เข้าตอนไหน ย่าจันก็ถามต่อ สักช่วงสายๆครับ ย่าจันมีอะไรหรือเปล่าครับ ลาวาก็ถามกลับอย่างสงสัย ตอนเช้าย่าว่าจะชวนเราไปทำบุญที่วัดด้วยกันสักหน่อยนะ แต่ถ้าเราไม่ว่างก็ไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวย่าให้เจ้าอ้ายขับรถพาไป ย่าจันก็บอกออกมา ไปได้ครับ เดี๋ยวกลับมาจากวัด ผมค่อยเข้าป่า พี่เสือไม่รีบหรอกครับ ลาวาก็บอกออกมา เพราะปกติแล้วลาวาจะเป็นคนพาย่าจันไปวัดเป็นหลักอยู่แล้ว งั้นก็ได้ ย่าจันก็ตอบกลับยิ้มๆ แล้วนั่งทำขนมบัวลอยยวนกับลาวาต่อ ขอบคุณพวกคุณมากนะ แยกย้ายไปพักผ่อนเถอะ พายุก็พูดกับเลขาและคนขับรถของตัวเองเมื่อกลับมาถึงบริษัทของเขาในช่วง5 ทุ่ม ซึ่งดึกกว่าที่พายุคาดไว้สักหน่อย เพราะพวกเขาแวะกินข้าวเย็นกันก่อนด้วย ครับ ขับรถดีๆนะครับคุณพายุ เลขาก็บอกออกมาเพราะพายุจอดรถของตัวเองไว้ที่บริษัท เมื่อแยกย้ายกับเลขาของตัวเองแล้ว พายุก็ขึ้นรถแล้วขับออกไปทันที ตอนแรกพายุตั้งใจจะกลับบ้านไปนอนพัก แต่คิดอีกทีเขาจะไปนอนที่คอนโดของคนรักเลยดีกว่า เพราะอยู่ใกล้กว่า พายุก็เลยขับตรงไปที่คอนโดของคนรักในทันที พายุไม่ต้องโทรบอกหญิงสาวก็ได้ เพราะเขาก็มีทั้งคีย์การ์ดและสามารถสแกนหน้าเข้าออกเรียบร้อย พายุรู้สึกว่าตัวเองค่อนข้างที่จะเหนื่อยล้าจากการเดินทางไม่น้อย ตั้งใจว่าอาบน้ำเสร็จก็คงจะนอนพักเลย พายุก็ขึ้นลิฟต์มาถึงชั้นห้องพักของคนรัก เขาก็ใช้คีย์การ์ดเปิดประตูเข้าไป ตอนแรกเขาคิดว่าหญิงสาวน่าจะนอนแล้ว แต่ไฟกลางห้องรับแขกยังคงเปิดอยู่ พายุก็ชะงักไปนิด เมื่อเห็นว่ามีรองเท้าผู้ชายที่ไม่ใช่ของเขา วางอยู่ตรงที่วางรองเท้าข้างประตู พายุก็ปิดประตูเบาๆ แล้วเดินเงียบๆมองแก้วไวน์สองแก้วบนเคาน์เตอร์บาร์ด้วยหัวใจที่มันเต้นแรง ใบหน้าเริ่มร้อนขึ้นมาทีละนิด เขาก็เดินไปที่ห้องนอนของหญิงสาวในทันที ซีเป็นอย่างที่พายุกลัวไม่มีผิด เหมา เสียงของหญิงสาวก็ดังขึ้นให้ได้ยิน เมื่อพายุมาหยุดอยู่ตรงหน้าประตูห้องที่ถูกแง้มเอาไว้เพราะเจ้าของห้องปิดไม่สนิท เสียงที่ได้ยินมันบ่งบอกได้ว่าเกิดอะไรขึ้นในห้องนี้ แต่ที่ทำให้พายุรู้สึกเหมือนสติจะหลุดเพราะว่า ชื่อของคนที่หญิงสาวเรียกออกมา พิงค์ คุณนี่ มิน่าล่ะไอ้พายุมันถึงคบกับคุณได้นานกว่าคนอื่น คุณนี่เก่งชะมัดเลย เสียงของคนที่ขึ้นชื่อว่าเป็นเพื่อนสนิทของเขาอีกคน เพื่อนที่เรียนด้วยกันมาตั้งแต่ม.ปลายอย่างเหม กำลังคบชู้กับคนรักของเขา อย่าพูดถึงคนอื่นตอนที่พิงค์กำลังอยู่บนคุณสิคะ เหมอะ เสียงพิงค์กับเหมยังคงพูดคุยกันไปด้วย และก็ทำกิจกรรมกันไปด้วย พายุนี่กัดฟันกรอนยืนดูภาพตรงหน้า เพราะไม่คิดว่าตัวเองจะถูกคนรักกับเพื่อนสนิทหักหลังแบบนี้ เขาก็เปิดประตูเข้าไปทันที ก็เห็นว่าหญิงสาวกำลังทำอะไรอยู่กับเพื่อนสนิทของเขานั่นเอง คนอื่นที่ว่าคือกูสินะ พายุก็พูดไปเสียงเข้ม ใบหน้าก็มืดครึ้มเพราะความโกรธ ว้าย พายุคะ พิงก็ส่งเสียงร้องออกมาด้วยความตกใจ แล้วรีบขยับตัวออกจากเหม แล้วคว้าผ้าห่มมาปิดไว้ทันที เหมเองก็ตาโตเมื่อเห็นพายุยืนอยู่ที่ปลายเตียงและกำลังมองมาที่เขาอย่างโกรธแค้น พายุ มึงอยู่เขาใหญ่ไม่ใช่เหรอวะ เหมก็ถามขึ้นด้วยความตื่นตระหนก พายุก็ยกยิ้มที่มุมปากอย่างเหยาะๆ ถ้ากูยังอยู่เขาใหญ่ กูจะรู้ไหมว่าเพื่อนกูกับแฟนกูมันสวมเขาให้กูอยู่น่ะ ไอ้เหม พายุก็พูดจบก็พุ่งเข้าไปหาเพื่อนตัวเองทันที เขาก็กระโจนไปค่อมร่างของเหม แล้วรัวหมัดใส่อย่างจัง เหมทำได้แค่ยกแขนขึ้นมาปัดป้อง เพราะไม่ทันตั้งตัว ใบหน้าหล่อใสของเหมก็ถูกต่อยไม่ยั้ง กรี๊ดพายุหยุดนะคะพายุ หญิงสาวก็รีบเข้ามาดึงพายุออกอย่างรวดเร็ว แต่เธอก็สู้แรงพายุไม่ได้ ได้แต่ส่งเสียงห้ามอยู่อย่างนั้น จนพายุต่อยเหมจนพอใจ เขาจึงได้หยุดและยืนขึ้นบนเตียงพร้อมกับเสยผมด้วยความหงุดหงิด ตอนนี้เหมตัวงอเพราะถูกต่อยจนไม่มีแรงลุก ต่อจากนี้นะไอ้เหม มึงไม่ใช่เพื่อนกู มึงอย่ามาให้กูเห็นหน้าอีก พายุก็ชี้หน้าเพื่อนรักของตัวเอง ก่อนจะตวัดสายตามองหญิงสาวที่คบกับตัวเองมาถึง 4 ปีด้วยความรู้สึกผิดหวัง ก่อนจะเดินออกจากห้องนอนไป พิงค์ก็รีบวิ่งตามทั้งๆที่ยังไม่ได้ใส่เสื้อผ้า พร้อมกับกอดพายุผ่านทางด้านหลัง พายุฟังพิงค์ก่อนนะคะ พิงค์อธิบายทุกอย่างได้ หญิงสาวก็สะอื้นเรียกพายุทันที ก่อนจะโดนพายุแกะแขนออกจากเอวของเขา แล้วผลักหญิงสาวลงไปนั่งกองที่พื้น พายุก็มองหญิงสาวด้วยสายตาที่สมเพช อย่าอธิบายเลยพิงค์ ผมเข้าใจทุกอย่างดีแล้ว ต่อจากนี้คุณกับผมเราขาดกัน เชิญคุณกับไอ้เหมใช้ชีวิตด้วยกันไปเลย พายุก็พูดออกมาด้วยความเจ็บแค้น แล้วเขาก็เดินออกจากห้องของหญิงสาวทันที ซึ่งพิงค์เองก็ไม่สามารถตามออกได้เนื่องจากยังไม่ใส่เสื้อผ้า ส่วนพายุเมื่อออกจากห้องของหญิงสาวแล้วเขาก็ลงไปที่รถของตัวเองทันที แม่งเอ้ยไอ้โง่ พายุก็ทุบพวงมาลัยของตัวเองด้วยความโกรธ เขาโกรธจนไม่รู้สึกถึงความเจ็บที่มือของตัวเองเลยแม้แต่น้อย แล้วเขาก็ขับรถออกจากลานจอดด้วยความเร็ว เมื่อขึ้นไปบนทางด่วนแล้วพายุก็เร่งเครื่องด้วยความเร็วมากขึ้น เพราะอารมณ์ของเขามันยังร้อนรุ่มจากความโกรธอยู่ดวงตาของเขามันก็แข็งกร้าว แล้วเสียงมือถือของเขาที่ถูกโยนลงเบาะข้างคนขับก็ดังขึ้น พายุก็เหลือบไปมองก็เห็นว่าเป็นเบอร์ของพิงค์ เขาก็กัดฟันกอดแต่ด้วยความที่มัวแต่มองเบอร์โทรศัพท์ที่โทรเข้ามา พอหันกลับมาที่ถนนตรงหน้าอีกครั้งเขาก็เจอกับขอบปูนข้างทางพายุก็เบิกตากว้างด้วยความตกใจ พายุพยายามคุมสติตัวเองแต่ดูเหมือนว่ามันจะช้าไปสักหน่อย รถก็เลยเสียหลักพลิกคว่ำในทันที ก่อนที่สติของเขาจะดับไป เพลง เสียงแก้วน้ำหล่นแตกดังขึ้นช่วงเช้าภายในห้องครัวเล็กๆของบ้านย่าจันที่อยู่ติดกับรีสอร์ททำให้ลาวาที่กำลังยกของไปทำบุญขึ้นรถต้องรีบเข้าไปดู ย่าจันครับเป็นอะไรครับ ลาวาก็ถามด้วยความร้อนใจ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ย่าทำแก้วหลุดมือน่ะ ย่าจันก็โบกมือไปมา เดี๋ยวผมเก็บกวาดให้ครับ ย่าถอยออกก่อนนะครับ ลาวาก็พูดขึ้นด้วยความเป็นห่วงหญิงสูงวัยก่อนจะรีบคว้าที่โกยขยะกับไม้กวาดมาจัดการเก็บกวาดแก้วน้ำในทันที ขอบใจนะลาวา ย่าจันก็พูดขึ้นยิ้มๆ แต่ในใจก็รู้สึกวูบโหวงแปลกๆ ไม่เป็นไรครับ ย่าจันจะเอาอะไรขึ้นรถอีกไหมครับ ผมจะได้ช่วยถือไปให้ ลาวาก็ถามต่อ ไม่มีอะไรแล้วล่ะ ไปวัดกันเถอะ ย่าจันก็ตอบกลับก่อนที่ลาวาจะพาหญิงสูงวัยตรงไปที่วัดวังวิเวกรามทันที ลาวาก็ช่วยประคอง ย่าจัน ทำบุญถวายภัตตาคารให้พระสงฆ์ตามธรรมเนียมเรียบร้อย ก็ไปไหว้สักการะเจดีย์พุทธคยากันต่อ เดี๋ยวเรากลับกันเลย นัดเสือเขาไว้ไม่ใช่หรือไง ย่าจันก็ถามขึ้น ครับ ลาวาก็ตอบรับ ว่าแต่ย่าจันไม่สบายหรือเปล่า ผมรู้สึกเหมือนย่าหน้าซีดๆ ลาวาก็ถามตามที่ตัวเองเห็น ไม่ได้เป็นอะไร แค่รู้สึกโหวงๆในอก ไม่รู้ว่านอนน้อยไปหรือเปล่า ย่าจันก็ถามออกมา ก็พูดออกมาตามที่ตัวเองคิด งั้นกลับไปพักเถอะนะครับ ลาวาก็พูดด้วยความเป็นห่วง แล้วเขาก็พาย่าจันกลับไปส่งที่บ้านทันที แล้วลาวาก็ตรงกลับไปที่หมู่บ้านของตัวเองเพื่อเตรียมเข้าป่ากับ ลูกชายผู้ใหญ่บ้าน เตรียมตัวเรียบร้อยแล้วใช่ไหม เสือก็ถามขึ้น เมื่อขี่มอเตอร์ไซค์มารับลาวาที่บ้าน เรียบร้อยแล้วพี่ ลาวาก็ตอบกลับไป ฝากดูน้องหน่อยนะเสือ แม่ของลาวาก็เดินออกมาฝากฝังเสือ ครับน้านิ่ม เสือน้านิ่ม เสือก็ตอบกลับยิ้มยิ้มก่อนที่ลาวาจะขึ้นซ้อนท้ายเสือ แล้วตรงไปยังทางเข้าป่าในทันที เมื่อไปถึง เสือก็จอดรถไว้ตรงจุดจอดประจำของชาวบ้าน ป่าไม้จะแบ่งเป็นส่วนที่เป็นของอุทยานแห่งชาติ จะไม่ให้ชาวบ้านเข้าไปล่าสัตว์ตัดไม้ แต่ก็จะมีโซนที่ เข้าได้ซึ่งลาวากับเสือก็ปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัด เดี๋ยวพี่ทำพิธีเปิดป่าแป๊บ เสือก็พูดขึ้นก่อนจะทำพิธีเปิดป่า ซึ่งเป็นความเชื่อของชาวบ้าน ถ้าการทำพิธีเสี่ยงทายนี้ออกมาว่าไม่ได้รับอนุญาตพวกเขาก็จะไม่เข้าไป แต่ถ้าวันนี้การเสี่ยงทายผ่านไปได้ด้วยดี เสือกับลาวาก็จะเดินเข้าป่าไปด้วยกัน เสือชำนาญทางในการเดินป่าเป็นอย่างมาก เพราะปู่ของเขาเป็นนายพรานเก่าและพาเสือมาด้วยตั้งแต่ยังเล็ก วันนี้เรามาหาเห็ด แต่ถ้าโชคดีได้กระต่ายป่าก็คงดี เสือก็พูดยิ้มๆ พี่เสือช่วงนี้ได้พานักท่องเที่ยวไปเดินป่าบ้างไหม ลาวาก็ชวนคุยไปด้วย ขณะที่สายตาก็คอยมองหาเห็ดโคลน ตามจุดที่ตัวเองเคยเห็นในป่า ในปีที่ผ่านมา ก็มีพาไปบ้าง2 วันก่อน ลุงลงเพิ่งให้พานักวิจัยพันธุ์พืชเข้าป่า เสือก็ตอบกลับ ลาวาก็พยักหน้ารับค่ะ ลาวา ช่วงเนี้ยถ้าเจอพวกไอ้ตูมีก็ไม่ต้องไปสนใจพวกมันนะ ห่างๆพวกมันหน่อย เสือก็เอ่ยเตือน เรื่องที่มันไปรับจ้างขนยาหรือเปล่าพี่เสือ วันก่อนพี่ต้นก็มาเตือนผมเหมือนกัน ลาวาก็ตอบกลับ เสือก็เลยพยักหน้ารับ ไม่ต้องห่วงเลยพี่ ผมไม่ยุ่งกับพวกมันอยู่แล้ว ลาวาก็ตอบกลับอย่างมั่นใจ เพราะเขาไม่ถูกกับตูยีอยู่แล้ว ก่อนที่จะเดินหาเห็ดกันต่อ ตูด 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 เสียงมือถือของย่าจันก็ดังขึ้นในช่วงบ่ายของวัน เธอจึงหยิบขึ้นมา ก็ดูว่าเป็นเบอร์ของลูกชายตัวเองจึงกดรับสาย ว่าไงพล ย่าจันก็รับสายลูกชายตัวเอง แม่ผมมีเรื่องจะบอก พีรพลก็เอ่ยเกริ่นขึ้นมาก่อนด้วยน้ำเสียงที่ติดเครียดเล็กน้อย มีอะไร ย่าจันที่จับน้ำเสียงได้ก็ถามขึ้นทันที แม่อย่าเพิ่งตกใจนะครับ ฟังผมก่อน คือว่าเมื่อคืนพายุมันเกิดอุบัติเหตุ ต้องเข้าห้องฉุกเฉิน แต่ตอนนี้ปลอดภัยดีแล้วครับ พีรพลก็ค่อยๆบอกให้แม่ของตัวเองรับรู้ ย่าจันก็นิ่งอึ้งไปในทันทีเมื่อได้ยิน จะจริงเหรอ ปลอดภัยจริงๆใช่ไหม แล้วทำอีท่าไหนกันถึงได้รถคว่ำแล้วเป็นอะไรบ้าง ย่าจันก็ถามด้วยน้ำเสียงที่ร้อนรน ยังไม่รู้สาเหตุที่แน่นอนนะครับ พวกผมรอให้พายุมันฟื้นขึ้นมาก่อน ส่วนเรื่องอาการบาดเจ็บมีช้ำในเล็กน้อยหัวแตก แขนกับขาซ้ายหัก ความจริงผมไม่อยากจะโทรบอกแม่สักเท่าไหร่ กลัวแม่จะเป็นลมเป็นแล้งไป แต่นภาเขาไม่อยากจะให้ปิดบัง พีรพลก็บอกออกมา ใช่ แต่ฉันรู้ทีหลังฉันโกรธแกแน่ๆ เดี๋ยวฉันจะขึ้นไปกรุงเทพ พวกแกดูพายุดีๆล่ะ ย่าจันก็บอกออกมาทันที ทางฝั่งลูกชายถึงแม้ว่าจะห้ามยังไงแม่ก็คงไม่ฟังหรอก ครับ แม่ไม่ต้องรีบนะครับ ให้คนขับรถขับพามาเรื่อยๆ ยังไงก็ได้เจอพายุมันอยู่แล้ว พีรพลก็บอกด้วยความเป็นห่วงแม่ ได้ๆ ไม่ต้องห่วง แค่นี้ก่อนนะ ย่าจันก็คุมสติตัวเองได้ดี ส่วนหนึ่งอาจเป็นเพราะว่ารู้ว่าหลานชายพ้นขีดอันตรายแล้ว ย่าจันก็รีบเดินออกไปเรียกหาลุงยุทธคนขับรถคู่ใจในทันที และเรียกผู้จัดการรีสอร์ทมาสั่งงานระหว่างที่เธอไม่อยู่ เมื่อพูดคุยกันแล้ว ย่าจันก็เตรียมของใช้ส่วนตัวเล็กน้อย แล้วให้ลุงยุทธขับรถพาตัวเองไปกรุงเทพในทันที สวัสดีครับทุกคน ย่าจันไปไหนแล้วครับ พอดีผมเอาเห็ดโคนที่หาได้เมื่อวานมาฝากย่าจัน ลาวาก็พูดขึ้นในช่วงเช้าของวันใหม่ ย่าจันไปกรุงเทพตั้งแต่เมื่อวานแล้วลาวา ป้าน้อยก็ตอบกลับ อ้าว ไปทำอะไรเหรอครับ ลาวาก็ถามอย่างงงๆ เห็นว่าหลานชายลดความหนักเขาเลยรีบไป ป้าน้อยก็ตอบกลับมาทำให้ลาวาแอบตกใจไม่น้อยเหมือนกัน พลางคิดว่าจะเป็นคนเดียวกับที่โทรหาย่าจันก่อนหน้านี้หรือเปล่านะ ซึ่งในบรรดาหลานชายทั้งสามของย่าจันลาวาเคยเจอแค่หลานชายคนโตที่ชื่อว่าพุทธ ส่วนอีกสองคนเขาไม่เคยเจอหน้า เพราะพุทธมักจะพาครอบครัวมาหาย่าจันอยู่บ่อยๆ พร้อมกับหลานอีกสองคน อีกนานไหมครับกว่าจะกลับมา ลาวาก็ถามขึ้น ไม่แน่ใจน่าจะไม่ต่ำกว่า1 อาทิตย์นะตามที่กั้งบอกอานะ ป้าน้อยก็พูดถึงผู้จัดการรีสอร์ท ลาวาจึงพยักหน้ารับ พอดีผมทำความสะอาดเห็ดไว้เรียบร้อยแล้ว ยังไงรบกวนป้าน้อยเอาไปต้มแล้วแช่แข็งให้ย่าจันหน่อยนะครับ ลาวาก็พูดขอขึ้น เพราะเป็นวิธีการเก็บรักษาเห็ดโคนให้กินได้นานกว่าการเก็บแบบสดๆ ได้สิ เราน่ะกินข้าวเช้ามาหรือยัง ถ้ายังก็มากินนะ เห็นว่าวันนี้มีแขกมาพักหลายกรุ๊ปเลย ได้ถ่อแพกันจนกล้ามขึ้นแน่ๆ ป้าน้อยก็บอกออกมาค่ะ ลาวาเลยแยกไปกินข้าวเช้าก่อนจะไปทำงาน เพราะที่นี่จะมีอาหารให้กับพนักงาน ลาวาเลยได้ประหยัดค่ากินไปด้วย ย่าจันมาถึงกรุงเทพในช่วงกลางคืน จึงเข้าไปพักที่บ้านก่อนโดยมีลูกหลานนั่งรออยู่ พอพูดคุยกันได้สักพักก็แยกกันไปพักผ่อน เพื่อมาโรงพยาบาลในช่วงเช้าของวันนี้ เมื่อคืนพีทโทรมาบอกว่าพายุตื่นขึ้นมาแล้วรอบหนึ่งแต่ก็หลับลงไปอีก พีรพลก็บอกแม่ตัวเอง เฮ้ย ทำไมถึงได้เกิดเรื่องแบบนี้นะ หลับในหรือเปล่า แกให้ลูกทำงานจนไม่ได้พักผ่อนหรือเปล่าพีรพล ย่าจันก็บ่นขึ้นมาเล็กน้อย เมื่อวานเพิ่งจะโทรหากันอยู่ ย่าจันก็บอกออกมาอีก คุณแม่ใจเย็นๆก่อนนะคะ ตอนนี้พายุปลอดภัยแล้วก็โล่งใจกันไปได้แล้วล่ะค่ะ แม่ของพายุก็พูดกล่อมแม่สามีตัวเอง ตาพีทเฝ้าอยู่ใช่ไหม ย่าจันก็ถามลูกสะใภ้ ค่ะ เพราะย้ายมาห้องพักฟื้นพิเศษแล้ว นภาก็ตอบกลับ ย่าจันก็ได้แต่นั่งถอนหายใจออกมาเบาๆ เพราะเป็นห่วงหลานชาย ไม่นานก็มาถึงโรงพยาบาล ครอบครัวของพายุก็พากันขึ้นไปบนห้องพักฟื้นที่พายุนอนอยู่ เมื่อเปิดเข้าไปก็เห็นพายุนอนหลับอยู่บนเตียง แขนและขาข้างซ้ายก็ใส่เฝือก มีผ้าก๊อซแปะที่หัวเพราะหัวแตก ร่างกายก็มีรอยถลอกอยู่บ้าง ย่าจันสวัสดีครับ พีทก็ลุกมากอดย่าของตัวเองทันที ย่าจันก็กอดหลานชายกลับไป ก่อนจะเดินไปหยุดยืนอยู่ข้างเตียงของพายุ พายุเป็นยังไงบ้าง ย่าจันก็ถามพีท หมอบอกว่าโชคดีมากที่ภายในไม่มีอาการบาดเจ็บสาหัสเลย มีช้ำในบ้าง สมองก็ปกติดี ไม่ได้รับการกระทบกระเทือน ตอนนี้ก็แค่รักษาอาการช้ำในและแขนขาที่หักนี่นะครับ พีทก็ตอบไปตามความเป็นจริง ย่าจันก็ยกมือไปลูบแก้มของพายุเบาๆ กู้ภัยบอกว่าพี่พายุโชคดีมากๆ เพราะสภาพรถดูแล้วเหมือนคนขับน่าจะไม่รอด แต่พี่พายุกลับไม่มีอาการสาหัสเลย พีทก็บอกออกมาอีก ย่าจันก็ดวงตาแดงระเรื่องด้วยความสงสารหลานชาย แต่ก็โล่งใจที่ไม่ได้เจ็บหนักจริงๆ พ่อของพีทก็ให้พีทกลับบ้านไปพักผ่อนแล้วค่อยมาในช่วงเย็นอีกที พีทก็กลับไปอย่างว่าง่าย แล้วทุกคนก็นั่งคุยกันเบาๆ โดยมีย่าจันนั่งที่เก้าอี้ข้างเตียงของพายุ เจ็บ เสียงร้องของพายุก็ดังขึ้น เมื่อพายุรู้สึกตัวขึ้นมา ความเจ็บปวดก็แล่นเข้ามาหาในทันที พายุรู้ตัวว่าตัวเองไม่สามารถพลิกตัวได้อย่างปกติ เขาจึงลืมตาขึ้นมาช้าๆ แล้วเห็นเพดานห้องสีขาว พายุลูก พายุได้ยินย่าไหม ย่าจันก็รีบลุกเรียกพายุทันที พ่อของพายุก็กดสัญญาณเรียกหมอ พายุก็มองตามเสียงเรียกก็เห็นย่าจันอยู่ไกลๆ ย่า พ่อ แม่เกิดอะไรขึ้น พายุก็ถามขึ้นเสียงแห้ง <sighs> เดี๋ยวค่อยคุยกันนะ ดื่มน้ำก่อน แม่ของพายุก็เอาน้ำมาให้ ลูกชายดื่มแก้กระหาย พายุก็เบ้หน้าเล็กน้อย ก่อนจะหลับตาตั้งสติแล้วมองตัวเอง ตอนนั้นหมอกับพยาบาลก็เข้ามาพอดี ทุกคนเลยหลีกทางให้หมอทำหน้าที่ หมอก็ตรวจร่างกายและสอบถามพายุอยู่สักพัก ก่อนจะบอกอาการของพายุให้ทุกคนฟังว่าไม่มีอะไรจะต้องเป็นห่วงนะ แล้วก็ออกจากห้องไป จำได้ไหมว่าเกิดอะไรขึ้น พ่อของพายุก็ถามขึ้น พายุก็นิ่งไปนิดก่อนที่ความจำในคืนนั้นจะไหลเข้ามา จำได้แล้วครับ พายุก็ตอบพร้อมกับกัดฟันกรอด ทำไมถึงเกิดอุบัติเหตุได้ล่ะพายุ หลับในหรือเปล่า แม่ของเขาก็ถามขึ้น พายุก็มองหน้าทุกคนที่มองมาที่เขาด้วยความเป็นห่วง โดยเฉพาะย่าของเขา ก่อนที่เขาจะถอนหายใจออกมาเบาๆ แล้วเล่าให้ทุกคนฟังตรงๆว่า เขาประมาทเอง และสาเหตุที่ทำให้เขาขับรถขาดสติเป็นเพราะโกรธที่จับได้ว่าคนรักนอกใจไปมีอะไรกับเพื่อนสนิทของเขา ที่พายุบอกกับครอบครัวของตัวเองตรงๆ เพื่อจะกันไม่ให้ทั้งสองคนนั้นหาทางเข้ามาในชีวิตของพายุได้อีกต่อไป พอถ้าครอบครัวรู้แล้ว จะได้ช่วยกันแล้วก็ไม่เปิดช่องว่างให้คนแบบนั้นเข้ามาใกล้เขาอีก เป็นไงคะ เริ่มจะสนุกแล้วสิ เดี๋ยวตอนหน้าสนุกขึ้นเรื่อยๆแน่นอน ติดตามเลยใครชอบแนวดราม่า ดราม่าแน่นอน